Moi moi สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันหยุดวันแรกของดิฉันนะคะ วันหยุดฤดูหนาวนะคะ ก็เลยหาอะไรแซ่บๆมาจวดๆที่บ้านนะคะ ได้มะละกอมาลูกหนึ่งนะ จากห้างใกล้บ้านนั่นเอง ก็เลยตัดสินใจนะคะ อันยิ่งใหญ่ซื้อมาหนึ่งลูก 4 ยูโรนะคะ เอา 36 คูณเข้าไปก็จะได้คำตอบว่าลูกนี้เงินไทยเท่าไหร่นะจ๊ะ คูณกันเองนะจ๊ะ ฉันไม่เก่งเรื่องเลขนะทุกคน เสร็จแล้วก็เอามาสับๆไปเลยนะคะ สีมะละกอก็ค่อนข้างที่จะกำลังใกล้จะสุกเด้อ แต่ก็ไม่รู้ว่าแบบนี้แหละที่กำลังจะอร่อยเนาะ เดี๋ยวข้ามขั้นตอนในการตำนะทุกคน เพราะดิฉันไม่มีครกไม่สะดวกในการโชว์วิธีการตำนะทุกคน ก็เลยเดี๋ยวข้ามขั้นไปเลยนะคะ สับเสร็จก็ไปทำปรุงให้เรียบร้อยนะทุกคน เดี๋ยวยังไงก็ไปเจอกันในขั้นตอนวิธีการกินเลย นี่เสร็จแล้วทุกคน นี่ก็มีไก่อบด้วยนะหนึ่งตัว แล้วก็ทอดอะไรอะลืมชื่อไปเลยเฮ้ยตายแล้วดิฉันเป็นปูอัดนะ ก็สวดๆเข้าไปค่ะ ปูอัดทอดกรอบจิ้มไก่แซ่บหลายเด้อ โอ้ยวันนี้อยู่คนเดียวนะคะ กินไปเรื่อยๆก็แซ่บอยู่คนเดียวหนังไก่กรอบๆนะคะ อันนี้แหละที่มันแซ่บทำให้เราอ้วนได้ แต่ดิฉันไม่สนใจนะจ๊ะ ขออ้วนแบบอิ่มนะจ๊ะ ก็จัดไปจวดๆเลยจ้า วันนี้พ่อบ้านไปตกปลาค่ะทุกคนก็เลยอยู่คนเดียว ยังไงก็ขอตัวไปกินก่อนเด้อ บ๊ายบาย บุยบุย